There we go. So uh, that's Ajahn Ryan. <laughs> that's COVID. And Paul. <laughs> <laughs> with a pastor. With a oh. sorry. With my Ajahn friend oh. Paul, my friend. <laughs> and we are outside We are outside the church. Bot. And where Jonathan Edwards and the move of God happened. And I was walking around that church praying God, do it again. And I want to tell you, it felt like there was an open heaven over that church. When I was walking around the church, I could feel the power of God like thousands of bolts of electricity going through my body. ในคิดซจากนั้นผมสัมผัสลิเดกของพระเจ้าเป็นเหมือนไฟล้านๆ้าน,านโวลชอตทั่วร่างกาย s o <Just S 1> <ม>แค่อยู่รอบๆโบสถ์ที่พระเจ้าเคยเคลื่อนไหวอย่างมากมายนะ That, was แล้วผม ตกใจมาก it, and the <ม> only words that I can express was the Acts t scripture. ผมประหลาดใจมากและคำเดียวที่ผมนึกขึ้นมาได้ผมนึกถึงกิจการ it, บทที่สอง Peter preached the gospel. เมื่อเปโตรประกาศข่าวประเสริฐ and it said that the word of God like cut their hearts. และพระคัมภีร์บอกว่า พระวจนะของพระองค์เป็นเหมือนมีดที่ตัดขั้วหัวใจผมสัมผัสถึงการเจิมแบบนั้นอยู่เหนือคิสจักรนั้น so Jonathan Edwards okay นั่นคือโจนาธานเอ็ดเวิร์ดส์ powerfully by God พระเจ้าใช้อย่างมาก The next man ชายคนถัดไปคนนี้ชื่อจอห์นวิทฟิลด์ส a มร3อ0ปีที่แล้ว Edwards the same time as ในช่วงเวลาใกล้เคียงกับโจนาธานเอ็ดเวิร์ดเขาเป็นผู้นำพรกิตติคุณออกไปนอกคิดซะคุณจะเห็นเลยว่าเขายืนอยู่บนวัตถุอย่างนึงแล้วก็ประกาศข่าวประเสรินจะเห็นเลยว่าเขายืนอยู่บนวัตถุอย่างหนึ่งแล้วก็ประกาศข่าประเสริฐ สิทธยาพิบ้านในโบสถ์เรียกคนนี้ว่าไอบ้าเขาแต่เขาบอกว่าถ้าคนหลงหายไม่เข้ามาในโบสถ์เองงั้นผมจะออกไปเขาถูกล้อเลียนเยาะเย้ยถูกเอาอาหารมาคุยงใส่ เขาเกือบถูกฆ่าด้วยแต่ว่าคนกว่า25,000คนมาร่วมกันแล้วก็ฟังในขณะที่เขาประกาศไม่มีลำโพงเขาเดินทางด้วยม้าจากเมืองหนึ่งไปสู่อีกเมืองหนึ่งและเมื่อเขาประกาศเขาจะบอกคนว่า ออกหางจากต้นไม้ because when he preached power เมื่อเขาเทศ power of god fell ลิเตของพระเจ้าเคลื่อนลงมา and people would fall out of the trees คนจะตกต้นไม้ทันที and so he was used as a catalyst เขาถูกใช้อย่างมากมาย as an evangelist เป็นเหมือนอ่า uh, โปรปากาแคนทําให้ start the great awakening ที่เป็นผู้จุดให้การฟื้นฟูยิ่งใหญ่เกิดขึ้น next one please This is John Wesley. Do you know who founded the Methodist Church? That's all around the world. John Wesley. John Wesley. If you read the, the writings of John Wesley, he was so full of the power of God. He would be called to cast out demons all the time. ผีตลอดเวลาเขาชุบคนตายให้เป็นขึ้นเขาไปเทศนาแต่ว่าใช้ม้าในการเดินทางเดินทางกว่า2,000ไมล์และเมื่อเขาเทศ t ฤิ์เดชของพระเจ้าได้เคลื่อนลงมาผู้ชายคนถัดไปคนนี้ดูน่ากลัวนิดหน่อย

เขาไปที่โรงงานแห่งหนึ่ง t was a cotton factory with hundreds of people working มีคนหลายร้อยทํางานอยู่ที่นั่น And as he walked into the cotton factory everybody's working like this ในขณะที่เขาเก้าวเข้าไปคนก็กําลังทํางานอยู่แบบนี้น As h e walked into the cotton factory ในขณะที่เขาเก้าวเข้าไปในอุตสาหกรรมนั้น God walked in พระเจ้าก็ทรงดําเนินไป <And the S 2> ด้วย i n v a d e that cotton f a และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เข้าบุกที่นั่น Hundreds of people fell on the คนเป็นร okay, ้อยๆได้ฟุบหน้าลงกับพื้นร้องไห้แล้วก็ไม่รู้จะพูดออกมาเป็นคำยังไงความบริสุทธิ์ของพระเจ้าได้คืบคลานเข้าไปยังสถานที่แห่งนั้นและเจ้าของโรงงานนั้นบอกว่าโอเคหยุดทำงานได้แล้วเพราะว่าการฟื้นฟูเข้ามาหยุดทำงานก่อน Was used was as a catalystly <laughs> เขาถูกพระเจ้าใช้ and he is the one that said Lord bring revival start with me และเขาคือหนึ่งในคนที่พูดกับพระเจ้าว่าพระเจ้าขอส่งการฟื้นฟูและเริ่มต้นที่คาโปรงก่อน his theology ในประวัติศาสตร์ของเขาในสิ่งที่เขาเชื่อ He can, uh, be used can by g และศาสนาศาสนาศาสตร์ที่เขาเชื่อเขาเชื่อว่าพระเจ้าจะใช้เขานำการฟื้นฟูและเขาสามารถเป็นผู้จุดเริ่มต้นการฟื้นฟูได้และเขาถูกนำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปยังเมืองและเขาจะส่งนักอธิษฐานวิ่งวอน่ร์ จเนธานเนชเขาจะไปอธิษฐานเผื่อเมืองนั้นอธิษฐานวิงวอนอธิษฐานวิงวอนบางครั้งเป็นสัปดาห์บางครั้งเป็นกว่าเป็นเดือนและเมื่อฟ้าสวรรค์เปิดออกอยู่เหนือเมืองนั้น Say, Charles, Revival is now. And so Charles would come in and preach the gospel, and then the whole town would be saved. He would send Jonathan Nash to the next city. Tell me when the intercession has happened And there's breakthrough And they would call me. And so as he saw half a million people saved. Do you guys want to hear his when he got filled with the Holy Spirit. Okay, listen to this. This is amazing. This is his story of how the Holy Spirit filled him. It says, As I turned and was about to take a seat by the fire, I received a mighty baptism of the Holy Ghost. เขาบอกว่าเขาได้รับบัพติสมาที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ The Holy Spirit came upon me in a manner that seemed to go through me, my body and my soul. เขาบอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นได้หลั่งไหลและเคลื่อนอยู่ในเขา Felt like electricity going felt through me เป็นเหมือนไฟฟ้าหลายโวลท์ที่เคลื่อนอยู่ในเขา It felt like waves of liquid love that <c oughs> I can't express เป็นเหมือนวัตถุของเหลวแห่งความรักที่เคลื่อนไหวในเขาซึ่งอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ No words can express this wonderful love that came into my heart ไม่มีถ้อยคำใดที่จะพรรณนาถึงสิ่งนี้ได้ถึงความรู้สึกรักที่พุ่งพ่านในใจของผม I, <'ll S 3> <c oughs> I wept aloud with joy and love ผมร้องร่ำไห้ด้วยความชื่นชมยินดีและความรู้สึก ถกเต็มล้นด้วยความรัก waves of power and love kept coming. และคลื่นแห่งความรักนั้นไหลกระทบผมอย่างต่อเนื่อง And so I cried out. สงระทั้งผมร้องออกมาว่า I shall die if these waves continue to come. ผมจะตายแน่ๆถ้าคลื่นนี้ยังกระทบผมไม่หยุด Lord I cannot bear any more yet I had no fear of death. โอ้มอบุเป็นเจ้าลูกลับไม่ไหวแล้วแต่ว่าผมก็ไม่กลัวตาย Can you imagine ค like ุณคุณลองจินตนาการถ้าคุณมีประสบการณ์แบบนี้เมื่อพระสิลิและฤทธิ์เดชของพระเจ้าเคลื่อนลงมาเหนือคุณแล้วคุณพูดว่าพระเจ้าถ้าพระองค์เทมาอีกนิดเดียวนะลูกตายแน่แต่พระองค์เทมาอีกและพระองค์ส่งชายคนออกไปเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ what called the have called We Revi is และคุณก็ <laughs> Which is like a 120, <laughs> 121 years ago. Okay, next one for me. How did the Welsh revival? So there's Wales over there on the map in the United Kingdom. <laughs> how did the Welsh revival start? This is how it started. A little girl. ชื่อว่า was in a m e e t น n g อยู่ในงานประชุมหนึ่งก่อนที่งานฟื้นฟูจะเริ่มต้นสองสามวันเขารู้สึกว่าเขาจะต้องมา something และจะมาที่ไมค์แล้วพูดอะไรบางอย่างและนี่การฟื้นฟูเริ่มต้นแบบนี้ She came up เขาขึ้นมา With f e a r in ัวใ voice ด้วยความยำเกรงในเสียงของเธอและเขาพูดเธอพูดถ้อยคำนี้ I love Jesus with love all of Jesus heart my ดิฉันรักพระเยซูด้วยสิ้นสุดใจของดิฉัน the’s everybody in เวลานั้นเองดวงใจของทุกคนในห้องนั้นหลอมละลาย They fell to the ground and started weeping and weeping and weeping. เขาล่วงลงไปที่พื้นแล้วพวกเขาเริ่มร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ From one little girl. แค่เด็กเล็กคน And her love for Jesus. ด้วยความรักของเธอที่มีต่อพระเยซู Sparked wild fire of revival around wales and this revival led 100,000 people to jesus it exploded all around the world god used a man called evan roberts i think he was 19 years old 90ปีที่แล้วเขาทำงานอยู่ <c oughs> as a young ็ o y ไยนว่นมีไม่ได้นมีการศึกษาแล้วก็ใช้แรงงานในการทำงานในเวลาเดียวกันกับที่เด็กหญิงตัวเล็กคนนั้นได้อธิษฐานแล้วพูดคำนั้น Kept being on his on เขาได้คุกเข่าลงและเขาอธิษฐานว่าขอทรงใช้คาโปรงพระเจ้าทุกสิ่งที่ทำได้ me for ขอทรงโปรดใช้คาโะรงเพื่อการฟื้นฟู19นะแค่19ขวบใช้คาโรงเธอ as a or, like, man young ในฐานะเด็กหนุ่ม God began morning. to wake the at a.m. in him up 2พระเจ้าได้ปลุกเขาในกลางคืนช่วงตีสอง and he began to have face-to-face face encounters with Jesus แล้วเขาเริ่มต้นที่จะมีประสบการณ์เผชิญหน้าหน้าต่อหน้ากับองค์พระเยซู he began to speak to Jesus face-to-face face in his journals เขามีประสบการณ์ในการพูดกับพระเยซูแบบหน้าต่อหน้า for four hours กว่าสี่ชั่วโมง and then he would fall back to sleep แล้วเขาก็กลับไปนอน that happened for three months เกิดแบบนี้กว่าสามเดือน w h e r e

เขาไม่พูดว่าผลรับมันคือแบบนี้ก็คือการฟื้นฟูก,กระจายไปทั่วในเวลส์แล้วก็งานเซอร์วิสที่เวลนั้นได้เพิ่มมากขึ้นมากไปกว่า7จ็ดชั่วโมงเขาได้เรียกเมืองนี้ว่าเมืองแห่งการฟื้นฟูด้วยทุก and they would just worship jesus hour after hour after hour the people of wales they said it was as though jesus came down and kissed The country of Wales. นักะพูดกันว่าองค์พระเยซูคริสต์ทรงเสด็จมาจากฟ้าสวรรค์และจุมพิตเวล It is though heaven kissed Wales. เป็นเหมือนฟ้าสวรรค์ได้จูบเมืองเวล The people said Jesus was so close to them. นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าพระเยซูทรงใกล้เมืองนั้นจริงๆ Going to stole in the feel god everywhere ที่เขาไปที่ไหนก็ตามเขาสัมผัสพระเจ้าได้ในทุกๆที่ Jesus presence covered wales การทรงสถิตของพระองค์ปกคลุมทั่วเมืองเวลทุกหมู่บ้านทุกมุมถนน There was no escape from the presence of god ไม่มีที่ไหนหลบไปพ้นพระสิริของพระเจ้าได้ The glory of god was in homes and schools พระสิริของพระเจ้าปกคลุมทั้งที่บ้านที่โรงเรียน in the homes ที่ต่างๆด้วย and in boys และในบอยด้วย

กุมใจเคุณไม่สามารถหลบหลีกจากพระสิริของพระเจ้าจากที่ไหนได้เลยทั่วเมืองเวลส์ amen a n คุณจินตนาการสิ่งนี้นะคนที่เวลส์เนี่ยเขาชอบฟุตบอล e y would never miss a soccer game เขาจะไม่มีวันพลาดเกมฟุตบอลเหมือนที่คนไทยชอบบอล b t h e แต่ทีมฟุตบอลนั้นหยุด around the nation the soccer stadiums closed for the glory of God people were no longer interested in soccer oh no oh no they wanted to go to church they wanted to be part of the revival so they'd rather go to the revival than go to a soccer game. ไปงานฟื้นฟูดีกว่าไปดูบอล no คนไม่มางานบอลอีกต่อไปคุณรู้ไหมนั่นแหละการฟื้นฟูคุณจินตนาการสิแล้วมันมีครั้งหนึ่งที่เขามีการเลือกตั้งระดับประเทศเรื่องมันเป็นแบบนเรื่องมันเป็นแบบนี้ว่าไม่มีใครล ไม่มีใครโหวตอะไรเลย because people weren't interested in politics เพราะว่าคนไม่อยากคล้องแหวกการเมืองละ because everyone was going to the revival เพราะว่าคนมัวแต่หมกมุ่นกับการฟื้นฟู store owners would close their shops to go get a good seat at the chapel or the church ร้านหลายร้านร้านลวงปิดเพราะว่าอยากไปหาที่แถวหน้าๆในงานฟื้นฟู and they would start they would do

That's, that's uh, Jonathan Edwards. The next Jonathan one. Now these guys are the people from Wales. <laughs> and they worked in the coal mines. <laughs> ่านหินเขาจะต้องขุดเพื่อให้เจอฐานเนาะคนเหล่านี้เป็นผู้ชายกํ่ำยำม swearing sleeping around เนือออกแต่ว่านอนได้ทุกที่ไม่สำอางเออฉันไม่สนใจพระเจ้าหรอกไปเมากันเว้ยนี่เป็นพวกผู้ชายถึกๆ but the salvation power of God <c oughs> swept through the the coal mines ความช่วยกู้ของพระเจ้านั้นได้เคลื่อนมาเถื่อเหนือ <And S 2> ที่นั้นและพวกเขารับความรอดทุกคนแต่ปัญหามันคือแบบนี้ลาที่ขนถ่านหินนั้นมันจะมันจะเดินเมื่อชายเหล่านั้นะตะโกนกับมัน so they would say you beep beep beep, beep donkey go เฮ้ยไอ้ลาเดินสิวะ Be ep, beep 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 beep, Be ep, beep, beep, beep. But now all the แต่ว่าชายที่ทำเหมืองถ่านหินเขาเขาถูกเขาถูกช่วยให้รอดเขาก็เลยไม่ชอบตะโกนแล้วก็เลยตะโกนใส่ลาไม่ได้ลาเลยไม่เจอก็เลยมีปัญหานิดหน่อยนี่มันสุดยอดมากในเวลโอเค n stop t ล e r e In Wales, go back a g a i ์กลับไปอีกจ้ะ In Wales. ที่เวลส์ <laughs> the courts you know where they, they make decisions the judge <laughs> because god and revival came the judge had no more cases <laughs> the police were by december that year <laughs> the police had no more work ตำรวจตกงานไม่มีงานแล้ว There were no cases to were cases judge no ไม่มีอาชญากรรมไม่มีใครให้จับ The police were bored <laughs> ตำรวจไม่มีงาน So you know what the police did คุณรู้ไหมตำรวจเขาไปทำอะไร They decided to join the church choir เขาก็เลยไปเป็นนักร้องประสานเสียงที่โบสถ์ And the police were singing w r s praise songs to Jesus แล้วก็ตำรวจไปรวมกันสรรเสริญพระเยซู Before the revival, they say in one city, for example, they will have 700 crime cases to judge six months before the revival. During the revival, two. <laughs> Crazy. People in, America, People in America they realized revival had come to Wales. They were excited. <laughs> and they began uh, Jonathan, sorry, Evan Roberts wrote a letter. Of what God was doing in Wales. And see, revival can spread. <laughs> and they wrote the letter to all the way to America, to the other side of America in California. <laughs> and they began to hear about the revival. <laughs> and it was like a spark of flame went from Welsh revival and then it went to a place called Azusa Street in California. <laughs>

And this happened about 120 years ago. So, the reason why we are maybe speaking in tongues, food with the Holy Spirit, the gifts of the Holy Spirit, if you are a charismatic Pentecostal Christian, it was reawakened 120 years ago through this revival. And the man who led the revival was a black man known William Seymour. He was blind in one eye. Are you guys okay? <laughs> do, you guys like, do you guys like revival history? <laughs> Amen. Okay. They would meet in this Apostolic Faith Gospel Mission Center. Apostolic Faith Gospel. The Power God was ฤ o ธิ์อำนาจของพระเจ้านั้น a ข <the fire S 2> ้ม so strong ไฟของพระเจ้านั้นลุนล a วงมาก e s, that <three> times, <S มครั้งบางคนเดินอยู่ที่ถนนเขาเรียกว่าไฟดีพาร์ตเมนต์เพราะเขาเห็นกับตาว่าไฟตึกทั้งตึกนั้นลุกเป็นไฟเขาเห็นกับตาเลยว่าเป็นเปลวไฟอ่ะลุกออกมาจากตึกนั้น

William Seymour, yeah, there's another picture. William Seymour. William Seymour. We are so filled with the power of God. <coughs> that when I read it about him, <coughs> he would go to bed at night. <coughs> Can you imagine this new one? Okay. <coughs> he goes and lies next to his wife. <coughs> and if he touched his wife. แล้วถ้าเขาแตะภรรยา so like power going จะเหมือนไฟช็อตภรรยาเขา <S And she sleep s และภรรยาเขานอนไม่หลับ Because there was so much power him. s เพราะว <So S 1> ่ากระแสไฟลิฟอำนาจของพระเจ้า he, he และทุกๆครั้งที่แตะโดนตัว ah! อ้าไฟช็อต

They say in these meetings <laughs> that the manifest glory of God, like a cloud, was in the meeting. You could see them. And people <laughs> say that the children. Earlier, we had the children running around here. <laughs> the children will play the child's game, hiding, go seek, and hide in the cloud. เล่นซ่อนแอบในเมฆแห่งพัสิลินั้นเพราะว่าพัสิลลของพระเจ้าวิลเลียมซีโม่เขาได้ทำอย่างนี้อีกและลนส์ของวลชร์สเขาได้มีคนที่ And he u j s up." Ah, มีคนที่นั่งวิลแชร์ต่อแถวมาแล้วเขาพูดว่า And one second, ลุกขึ้นในทันใดนั่นเอง stretchers. คนที่เป็นง่อยก็กระโดดขึ้นออกจากวิลแชร์แล้วก็เดินได้คนที่มีปัญหาเรื่องแขน The grew a b แขน ลับมาเป็นเหมือนเดิม People that missing an eyeball the eyeball grew back คนที่ลูก,กตาหายไปลูก,กตานั้นกลับมาอีก People with no hand the cut off the hand grew back คนที่แขนขาดแขนขาดไปแล้วอะ่ะกลับมามีแขนอีก Somebody's ear that had been cut off grew back คนบางคนหูขาดหูงอกมา And what happened from that revival? It, it only lasted how many years? For nine years. But now the Pentecostal movement, which is 500 million people. แต่ว่าการฟื้นฟูซึ่งเพนติคอสตนี้ได้นำคนหลายร้อยล้านคนมาถึงจุดยืนซึ่งมีคนมากมายทั่วโลกตอนนี้เป็นคนที่เชื่อ,เ,อเป็นคริสเตียนที่อยู่ใต้สังกัดเพนติคอสตและคาริสเมติการ their roots at Azusa Street และรากของการกำเนิดน,นั้นเกิดขึ้นที่ถ <the> นนี้ <started> การฟื้นฟูเกิดขึ้นที่นี่ amen amen Isn't that amazing? When revival comes, <laughs> everything changes. And normally, revival comes when it's the deadest. So, if a church is dead, it's ready for revival. <laughs> Amen. And then, obviously, we have great men of God <laughs> like Billy Graham. เช่นบิลลี่ที่เขาเทศนากับคนเป็นล้านล้าน in 185ประเ s ไปหลายสิบประเทศทั่วโลกคูเสดทั้งสุดท้ายที่เทศนาคนกว่า2.5ล้านคนมาเขาได้นำประธานอิติดีนักการเมืองมาถึงพระเยซูเขาเป็นบุรุษที่เดินด้วยความบริสุทธิ์ His ministry, that's, that's also uh, Billy Graham in, in Korea. Run up right hey, His ministry has now led 96 million people to the Lord. His largest crusade was 6.2 million people

คนเป็นล้านๆเลยผมได้แค่ให้ดูเรื่องส่วนน้อยนะถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำมีอีกหลายเรื่องไม่ว่าจะที่ตรงนี้เหนือหลายที่แต่ผมอยากจะพูดเรื่องนี้และแบ่งปันกับคุณในคืนนี้เพราะว่า believe I เพราะว่าผมเชื่อ seems ไม่ว่ามันจะดู

And believe แล้วผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้ amen เอเมน